สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินวันนี้จะมาทำขนมปังนิ่มเนยสดนะคะ ส่วนประกอบเราลงไว้ให้ในคลิปนะคะ จะมีแป้งขนมปัง เกลือป่น น้ำตาลทราย ผงยีสต์หวานนะคะ แล้วก็ผสมเขาให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะทำเป็นแอ่งตรงกลางไว้นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองค่ะ ตามด้วยนมสดจืด แล้วก็เนยสดละลายนะคะ แล้วเราก็จะใช้มือ คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะ ในอ่างผสม เราไม่ได้ใช้เครื่องตีนะคะ ในสูตรนี้ นวดเขาไปเรื่อยๆ เขาก็จะ เข้ากัน แล้วก็ไม่ติดมือ ไม่ติดภาชนะด้วยนะคะ พอเขาเริ่มเนียน เราก็จะ พักเขาไว้ใน ภาชนะที่เรา คลึงนะคะ แล้วเราก็แรปปิดด้านบน พักเขาไว้ประมาณ 45 นาทีค่ะ เราก็ จะนำออกมาตัดเป็นก้อนค่ะ เขาก็จะ ฟูขึ้นประมาณ 2 เท่าเลยนะคะ เราก็ตัดให้ได้ก้อนละประมาณ 100 กรัมนะคะ ไม่ต้องนวดต่อนะคะ ตัดได้เลย แบ่งเป็นก้อนเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าทำพิมพ์ใกล้เคียงกันก็จะได้ประมาณ 6 ก้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะคลึงเขาเป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ดันเข้าไปด้านในแล้วก็หมุนเขาให้เป็นกลมๆ เขาก็จะเรียบเนียนแล้วก็เป็นก้อนกลมค่ะ เขาก็จะดันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้จนเนื้อเขาเนียนนะคะ เราจะทำเขาทุกลูกให้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะนำเขามาใส่พิมพ์นะคะ ขนาด 13x8x5.5 เซนนะคะ โดยประมาณ เพื่อนๆจะใช้พิมพ์ที่ใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะทาเนยขาวนะคะ ให้รอบเลย เราก็จะใส่ ขนมปังลงไปพิมพ์ละ2ก้อนนะคะ ให้เขาเป็นลักษณะนี้ ลักษณะของขนมปังที่ได้ออกมาเขาก็จะเป็นคล้ายกับขนมปังหัวโตหรือว่าขนมปังกะโหลกประมาณนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้อีกประมาณ 15 นาทีนะคะ เขาก็จะขึ้นฟูเป็น2เท่าเลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบกันนะคะ ค่ะแล้วเราจะอบเขาที่อุณหภูมิ 150 องศาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ด้านบนเขาก็จะเกิดสีก่อนเลย แล้วก็เขาจะฟูเต็มพิมพ์เลยค่ะ เพื่อนๆก็ยกเขาออกมา ผึ่งบนตะแกรงนะคะ เขาก็จะ ฟูเต็มประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะยกเขามาผึ่งบนตะแกรงนะคะ เราจะใช้ เนยสดนะคะละลายทาเพื่อให้หน้าเขามันวาวนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นนมสดจืดทาก็ได้นะคะ เราแกะเขาออกมาผึ่งบนตะแกรงเลยค่ะ ให้เขาระบายความร้อนจน เย็นนะคะ พอเขาเริ่มเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแล้วก็ ทาเนยสดกันค่ะ ผึ่งเขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัว หน้าเนยสดที่ทาด้านหน้ากันค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีแค่2อย่างนะคะ เป็นเนยสดเค็มกับ นมข้นหวานค่ะ เรานำเนยสดออกมาพักให้เขาอ่อนตัวนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตีเขาง่ายๆ ตีจนขึ้นฟูค่ะ เข้ากันดีไม่เป็นก้อนนะคะ ก็คือใช้ได้ จากนั้นเราก็จะ เอานำมาทาบนขนมปังที่เราผึ่งจนเขาเย็นนะคะ ถ้าขนมเพื่อนๆยังไม่เย็นเนี่ย มันจะทำให้เนยที่เราทา เขาเหลวลงได้นะคะ ตัดครึ่งประมาณนี้เลยค่ะ พิมพ์หนึ่งเราก็จะได้เป็น4ชิ้นนะคะ ลักษณะของขนมปังก็จะออกแนว ชิ้นหนานะคะ มีความนุ่มมาก แล้วเราก็ทาด้วยเนยสดที่เราตีไว้ หนา แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะคะ ความหนา แล้วเราก็ จับเขาคว่ำใส่ ในน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณนี้ ทำทุกอันเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ